สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับภาคเอกชนค่ะ เดินหน้าโรงเรียนร่วมพัฒนาหรือ Partnership School ระยะที่ 3 โดยมีการตั้งเป้าให้ครบ 77 จังหวัด นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาในรูปแบบโรงเรียนร่วมพัฒนา หรือ Partnership School ค่ะ เพื่อรองรับการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาตามนโยบาย Thailand 4.0 ซึ่งที่ประชุมนะคะได้รับทราบผลการวิเคราะห์การดำเนินโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ร่วมกับผู้สนับสนุนภาคเอกชนจำนวน 32 องค์กร ได้ร่วมกันวิเคราะห์ผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคข้อจำกัด และข้อเสนอแนะสำหรับการดำเนินโครงการในระยะต่อไป ซึ่งแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น 5 ด้านค่ะ คือ 1. ด้านการบริหารจัดการ 2. ด้านการมีส่วนร่วม 3. ด้านวิชาการ 4. ด้านงบประมาณ และ 5 ด้านบุคลากร โดยมีรายละเอียดการวิเคราะห์นะคะ อาทิ แนวทางการเพิ่มสถานศึกษาให้ครบ 77 จังหวัด การบูรณาการกับเครือข่ายการศึกษาและกระทรวงอื่นๆ ปลดล็อกกฎระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในระบบติดตามและประเมินผล การเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการเรียนออนไลน์มากขึ้น การส่งเสริมให้สถานศึกษาและชุมชน สร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง การสร้างการรับรู้และเปิดกว้างยอมรับการเปลี่ยนแปลง การปรับหลักสูตรให้มีความยืดหยุ่น การส่งเสริมการแนะแนวการศึกษาต่อและแนะแนวอาชีพ การสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนานวัตกรรมและคุณภาพการศึกษาให้มากขึ้นเป็นต้น นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมได้เห็นชอบการปรับรายชื่อคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะประกอบด้วย คณะทำงานด้านการจัดทำแผนปฏิบัติการ คณะทำงานด้านการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือ คณะทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ คณะทำงานด้านการติดตามประเมินผลและวิจัย อีกทั้งได้เห็นชอบแนวทางการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาในระยะต่อไป ทั้งการประชุมสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจในการดำเนินโครงการ รวมไปถึงการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือ โครงการโรงเรียนพัฒนารุ่นที่ 3 และการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสถานศึกษาและผู้สนับสนุนโครงการเป็นต้น